ถ้าเราต้องพูดยาวนานเลยอะในเรื่องเดิมๆ ถ้าเราไม่มีทักษะแม้กระทั่งจังหวะในการพูดอะมันทำให้ความน่าสนใจของเรื่องนั้นอะมันหายไปเลย ถ้าเรามีจังหวะนะ เชื่อไหมแม้แต่เรื่องที่ธรรมดา มันดูน่าสนใจขึ้นมาได้เลยแหละ
อาจารย์ครับเราจะเล่าเรื่องยังไงครับให้สะกดคนฟังได้อะครับ
มันมีวิธีนะ เวลาที่เราเล่าเรื่องให้สะกดคนฟังเนี่ย ทั้งเรื่องสายตา ท่าทาง น้ำเสียงของเรา จังหวะการพูดของเรา ทุกอย่างเลยแหละ บางทีเราเข้าใจว่าแค่เรื่องน่าสนใจอ่ะ ก็สะกดคนฟังแล้วอ่ะ แต่โน ของแบบเนี้ยมันต้องฝึก มันมีทักษะ
เรื่องของการมี body language เนี่ยเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
โอ้ย เยอะเลย เรื่องของ body language เนี่ย จังหวะของสายตา สายตาก็เป็น body language อย่างหนึ่งนะ การใช้สีหน้าของเรา การใช้มือของเรา จังหวะในการก้าวของเรา ถ้าเราต้องยืนคุยกับเขา หรือจังหวะในการใช้มือ พวกนี้เป็น body language หมดเลย แม้กระทั่งรอยยิ้ม ของแบบนี้ต้องฝึก
แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องพูดนานๆนะครับมันจะมีวิธีไหมครับที่ทำให้คนฟังแล้วเขาไม่เบื่อเราเลยอะครับ
น้ำเสียงค่ะ จังหวะของน้ำเสียงของเราอะสำคัญมากเลยนะ ถ้าเราต้องพูดยาวนานเลยอะในเรื่องเดิมๆ บางทีอะเชื่อไหมเรื่องที่น่าสนใจอะถ้าเราไม่มีทักษะ เราไม่มีจังหวะ แม้กระทั่งจังหวะในการพูดอะมันทำให้ความน่าสนใจของเรื่องนั้นอะมันหายไปเลย ถ้าเรามีจังหวะนะ เรารู้จักทักษะของเรื่องของการใช้น้ำเสียง แม้แต่เรื่องที่ธรรมดา เชื่อไหมมันดูน่าสนใจขึ้นมาได้เลยแหละ
แล้วทักษะน้ำเสียงที่สำคัญเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างครับ
หลายอย่างเลยนะ ทักษะของน้ำเสียงเนี่ย จังหวะในการพูด เสียงสูง เสียงต่ำ แบบนี้ก็มีผลมาก บางทีเสียงสูงอย่างเช่น นี่เธอ นี่เธอ ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง อันเนี้ยก็เป็นเสียงสูงอย่างหนึ่งที่มันน่าสนใจขึ้นถูกไหม หรือวันเนี้ยถ้าเรามาเรียบๆอ่ะ เราบอกเพื่อน นี่เธอ นี่เธอ ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง อันเนี้ยมันคือเสียงสูงเสียงต่ำ หรือจังหวะการพูดช้าพูดเร็ว นี่ก็สำคัญมากเลยนะ บางคนพูดรัวมาเลยอ่ะ หูยเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยเธอ เธอต้องหยุดฟังฉันเลยนะ แต่มันมาเร็วมากอ่ะกับถ้าเรามีจังหวะการพูดที่มันช้าลง เช่น เธอ เรื่องนี้มันน่าสนใจมาก เธอต้องฟังฉันเลยนะ แค่เนี้ยโทนมันก็ต่างไปแล้ว
หรือว่ามันเป็นการเหมือนแบบว่าเราทำให้ผู้ฟังอยากมีส่วนร่วมกับเราใช่ไหม
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะ ผู้ฟังอยากมีส่วนร่วมกับเรา ผู้ฟังอยากจะหยุดฟังเรา ผู้ฟังอยากจะ เฮ้ย แล้วมันเป็นยังไงต่อ คืออยากจะติดตามอะ น้ำเสียงของเราอะมีผลเยอะมากเลยแหละ
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยวิธีการพูดที่ดีเนี่ยเราควรทำยังไงบ้างครับ
พูดที่ดีอะเราต้องรู้ว่าเราพูดกับใครนะ ใช้น้ำเสียงยังไง มีจังหวะการพูดแบบไหน จังหวะการหยุดแบบไหน ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวนะ ต้องเข้าใจจังหวะการหยุดด้วย สีหน้าแววตา อีกเยอะแยะเลย ทั้งหมดเหล่านี้เรื่องของ body language ของเราในการพูดอะเป็นสิ่งที่เราต้องฝึก แต่เชื่อไหม ถ้าเราฝึกได้ แล้วเราฝึกจนสำเร็จนะ เราจะเป็นนักพูดที่เล่าอะไรก็ได้อะ ใครๆก็ต้องฟัง ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan